เหตุที่ไฟดับ เพราะรถไฟ สถานี ที่ใต้ดิน สืบจนได้ความช่างไฟผู้น้อยเสียบสายไฟผิด
ฮะ
ช่างไฟเชี่ยวชาญเรื่องไฟ
สายไฟผิดเนี่ยนะ
ผิดได้ยังไงฮึ
เมืองเราเกิดแบบนี้ขึ้นได้ยังไง
ช่างทำผิด เพราะมัวเมอ เพราะใจลอย เพราะมองเพลิน สาวรอรถไฟลมแรงพัดมาพากระโปรงเปิด
กระโปรงเปิด
ฮะ
โอ้เปิดเลยเหรอ
กระโปรงเปิดเนี่ยนะ มันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้
กระโปรงเปิด เพราะลมแรง ที่ลมแรง เพราะรถไฟ ผ่านสถานีดึงเบรกสุดแรงแต่รถไม่ยอมจอด
รถไฟต้องจอดที่สถานี
ทำไมรถถึงไม่จอดที่สถานี
ทำไมไม่จอด
รถไฟพัง ไม่มีเบรก ที่จริงพัง ตั้งเมื่อวาน ไม่ทันรถไฟช่างยนต์มาช้ารถจึงไปก่อน
ทำไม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 ช่างยนต์ถึงช้า
โอ้ยช่างมันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นในเมืองเราได้ยังไงอย่างนี้มันเสียหายมากๆกับเมืองของเรา
พวกเราทำทุกอย่างตามตรรกะตลอดไม่เคยพลาดหน้าที่ของตัวเองเลยสักนิด
ช่างเพิ่งมา มาไม่ทัน ไม่ทันดู ได้ยังไง จากคำให้การที่ช่างมาช้าเพราะรอข้าวนาน
รอข้าวนาน
แค่รอข้าวเนี่ยนะ
รอทำไม ปลูกข้าวกันอยู่หรือไง
ข้าวไม่มา เพราะเหตุใด พนักงานไง ไม่ยกมา เด็กเสิร์ฟต้องทำการเสิร์ฟอาหารแต่ล้างจานอยู่
ล้างจาน
ทำไมเด็กเสิร์ฟถึงไม่ทำ
ล้างทำไม
ไม่ใช่
มัน
หน้าที่ล้างจาน
แล้วมันผิดหน้าที่กันแล้วเนี่ย
หน้าที่ใคร
ล้างทำไม
เออ
ไม่ใช่งาน
นั่นสิ
เด็กล้างจาน อยู่หนใด จ้างมาล้างจานอู้งานไปไหนไปวาดรูปอยู่
ชายผู้นี้ชื่อ หนึ่ง แปด เจ็ด สาม ห้า สี่ หนึ่ง หก คะแนนประเมินศักยภาพอันดับที่ สองล้านแปดแสนสามหมื่น มีหน้าที่ล้างจานในโรงซ่อมบำรุงแต่กลับวาดรูปอยู่
วาดรูปอยู่ วาดรูปอยู่วาดรูปอยู่เนี่ยนะ
วาดรูปอยู่ วาดทำไม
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 ไม่ล้างจาน
ไม่ล้างจาน ไฟดับทั้งเมืองต้นเหตุคือเขา ชายตาบอด